จัดการน้ำเน่าเสียที่เกิดขึ้นในตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เนื่องด้วยลำห้วยพระคือและหนองอีเลิงเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตรของชาวบ้านบริเวณโดยรอบในพื้นที่ดังกล่าวมักเกิดปัญหาน้ำเน่าเสียอยู่บ่อยครั้งอีกทั้งนะครับตามสไลด์ในลำห้วยพระคือนะครับมีปัญหา แหล่งน้ำนะครับที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรมตามการตรวจวัดของสำนักสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สิบนะครับมาจากหลายสาเหตุแม้ทางเทศบาลนครขอนแก่นจะมีระบบบำบัดน้ำเสียอยู่แล้วแต่ก็สามารถบำบัดน้ำเสียได้เพียงเท่าที่เข้าระบบบำบัดครับยังมีอีกละอีกหลายน้ำอีกหลายส่วนนะครับที่ยังไม่ได้เข้าระบบบำบัดเนื่องจากท่อรวบรวมน้ำบำบัดยัง ยังมีไม่ครอบคลุมนะครับทำให้น้ำเน่าเสียยังคงมีอยู่และยังส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่จึงหารือไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมควบคุมมลพิษเทศบาลนครขอนแก่นเทศบาลตำบลเมืองตำบลพระรับนะครับว่ามีแผนรับมืออย่างไรและหน่วยงานใดจะเป็นเจ้าภาพหลักในการป้องกันแก้ไขการบำบัดน้ำเสียในลำห้วยพระคือและหนองอีเลิงครับ